เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้มุ้ย
ข่อยกำลังคุยกับผู้บ่าวทางแชทอยู่นี่ละ
ผู้บ่าวคนใดล่ะ แม่นผู้เก่าอยู่บ่
บ่เลิกกันโดนแล้ว อันนี้อะคนใหม่เด้
บ่
เพิ่งรู้จักกันเมื่อก่อนนี่
โอ้
แต่ข่อยว่าสิบอกเลิกกับเขาแล้วล่ะ
เอา เป็นหยังอีก คือคบๆเลิกๆดูแท้ยามใดมันจังสิได้เป็นฝั่งเป็นฝาคือไทบ้านเพิ่น
ก็อย่าดอกถ้าจนกว่าสิพ้อคนที่ข่อยตั้งเอาไว้พุนละ
การที่สิคบกับไผนั่นก็อย่าสุตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงหลายคบคนที่เขาฮักเฮาอีหลีก็ดีแล้วนะอ้ายว่า
เอา มันก็ต้องมีแน่ละเนาะ การที่สิเอาไผเข้ามาในชีวิตก็ได้ ตอนนี้ข่อยเพิ่มข้อแม้มาอีกหน่อยเดียวนึงได้ล่ะ จากตะกี้หัน
ฮะเพิ่มมาอีกล่ะ
เออ
โอ้ยอีมุ้ยแม่นอีหยังของมึงอีกบาดนี้
บ่หลายดอกก็แค่บ่กินเหล้าบ่สูบยา
เออ
และที่สำคัญเด้อ
แม่นอีหยังล่ะ
ต้องโสด ซิง และก็บ่เคยผ่านมือผู้สาวทางใด แค่นี้เอง
โอ้ยเนาะสงสัยต้องได้ถามหลานอ้ายพุ่นละมีครบเลยตามที่มึงเว้ามา
อีหลีบ่ไอ้บอย เขาเฮ็ดหยังอยู่ไสล่ะ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่แต่ว่าก็ใกล้สิจบแล้วละ
หนุ่มนักศึกษา
แม่น
โอ้ย ใจมุ้ยจะละลาย ตอนนี้เขาเรียนอยู่ไสล่ะไอ้บอย
ก็อนุบาลศิวิไลนี่เด้
สเปคข่อยเลยว้าย อนุบาลศรีวิไล
เออ
เว้ย เจ้าเป็นบ้าบ่ไอ้บอย เด็กน้อยอนุบาลวะนี่แหม่
เอาก็ถึกละตัว
ถึกจังได้เดี๋ยวนี้
กะที่มึงบอกอ้ายมาว่าอยากได้คนที่บ่กินเหล้า บ่สูบยา บ่เคยผ่านมือผู้สาวใด คันสิผ่านมือแม่ยิ่งแน่ก็แค่ตอนแม่มันล้างดากให้ยามมันขี้แตกเท่านั้นละ
ยาย เฮ้ยอีบ้าเอ้ยละลงฟังตั้งดน
ตรงตามสเปคที่มึงตั้งไว้แน่นอนมุ้ยเลี้ยงต้อยซอยแม่มันเอาโลดเสื้ออ้ายนี่
สั่งเด้สิไปไสก็ไปเด้อ